นี่ค่ะ ตามยายกับน้าแตไปค่ะ นี่ เดี๋ยวเขาจะไปไหนตามไปค่ะ หลีกรถก็จะมาหลีกไกลหลีกโจรแท้ นี่ อ้าวน้าแตกับตากล้อง ยายลงยายบ่ลงบ่ อ๋อ หมายทางคือสิเป็นหลุมเลิกแถวบาทนี้เอ้า <laughs> ไปค่ะไปเอาหญ้า คุณเด้แล้วผักไปนำเด้ นี่ มาตรงต้นมะเดื่อใหญ่มีใบชะพูเต็มเลยนะคะ ไม่ได้ปลูกนะมันเกิดเอง นี่ใบชะพูเต็มหมดเลยไม่ได้ปลูกค่ะ ไม่ได้ปลูกมันเกิดเอง อ้าวเดี๋ยวคอยดูนะแต่จะไปเอาหญ้าล็อกไหน ถ้าเบิ้งสิบ่เอาเขาไปฆ่ากอไผ่อีกบ่ <laughs> เริ่มชำนาญแล้วค่ะเริ่มคล่องหน่อยแล้ว เริ่มคล่องหน่อยๆแล้วขับรถไถ
พายายตกหวยแล้ว
<laughs> สิพายายตกหวยแล้วอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะคอยดูว่านาเตจะไปเอาหญ้าล็อกไหนนะคะ โอ้ เก่งเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วเริ่มเอาเข้ามาข้างในได้แล้ว นี่ นี่ถึงแล้ว นี่ไงเงาะ ยังไม่สุก นี่ นี่ไง นี่ นี่มันยังไม่สุก
โอ้ย มันยังน้อยๆ อยู่เนาะ
เออ ธรรมดากะยามดำนาเด้ยาย
แม่นบ่
เดี๋ยวค่อยจะพาไปดูหน่อไม้ก่อน แล้วเราก็มาถึงป่าหน่อไม้ อ้าว ยายหมุนป่าแขกๆ มาแล้วบ้านนี้
หมุนป่าไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย หมุนป่าไปหาหน่อไม้
เขาว่าเห็ดปวกออก
ฮะ
แต่ว่าจักมันออกอยู่ไส ป้า นี่เด็ดหน่อไม้แม่ อยากกินแกงหน่อไม้อยู่ นี่ นี่
งามเนาะ
เอาไปแกงบ่เนาะ
เอาหยัง
บ่มี
มาตัดบ่
บ่มีผู้ใดไปอัน
ต้มก็แซ่บอยู่เด้มื้อ
เออ หน่อไม้อันนี้แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ อู้ พี่น้อง พี่แห้งน้อยอันพี่น้อง
ป้า ก่อนนี้ยังบ่ทันออกปานใด ป้า
หน่อไม้ ป้า พี่น้อง หน่อไม้กิมซุง
ป้า นี่หน่อไม้กิมซุงนะ มันสิขึ้นตามขอตาม มันสิออกตามขอตามขอไปจังซี่แหละ มันสิหาหน่อขาวยากได้ ถ้าเฮาบ่ถมดิน
โอ้ย เฮาต้อง
เฮาต้องเอาดิน
เอาอันนั้น เอาแกบ เอาแกบมาใส่
เออ
นี่พี่น้อง
นี่ยายมาชมสวนหน่อไม้
เอาแกบมาใส่ เอา
นี่พายายมาชมสวนไผ่
งามเลย
เอาไปเหมาะเนาะ แซ่บ
เออ
มันอ่อนกว่าหน่อไม้อันนั้นเด้
หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้องเอ้ยเนี่ย งามเลย โอ้โห
พายายมาชมสวน
ยายก็บ่เคย
มานี่ก็เห็นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้
คนนะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้
บ่อึดบ่อยากเนาะ ไปหิ้วซอยกันบาดนี้
โอ้พี่น้อง
อย่าสุอยากได้หลายๆ บาดนี้
พี่น่ะ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย โอ้
เห็นหลายก็อยากได้หลาย
งามแต่ได้เป็นหน่อไม้
ไป ออก
หน่อไม้จนแล้ว
โตคือบ่ตัดอีกให้มันสุด ให้มันสุดโลดนี่ ให้มันจังเป็นหน้าเดียวไปเลย มาเอารอบหน้าโตจังบ่ได้เอารถเข้ามาอีก เพราะว่าซุมนี้มันสิเกิด
รอบหน้ามันเจ้าซื้อมาให้ดิ
ยัง หญ้าอยู่พุ่นยังบ่ทันเกิดอยู่ นี่มา
ไปซื้อเทื่อละ 10 โตพุ่นเด้อ
งัวบ่
เบิ่งจากการปลูกนะ
มันบ่ออกอยู่ น้าแตก็ขนหญ้า ไปเอาหน่อไม้แป๊บเดียวหนึ่ง มาตัด
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ปอมปอมทีละ ปอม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 
บ่แม่นมันชั่วโมงกว่าแล้วบ่
ก็เฮ็ดใจเย็นๆ ต้องบ่เมื่อย เฮ็ดบุ้มบั่มบุ้มบั่มแล้วเมื่อยเด้
ถ้าอยู่มันบ่ฮ้อน มื้อวานนี่เอาตัดอันเอียงเกาะ ตัดหวาย ฮ้อนฮ้อน
มันโคตร
มันเอาแบบนี้ล่ะ คันเฮาไปอยู่ไฮ่นา บ่อนหวายมันก็สิเอาคือเก่า
เออ มันบ่โล่งเนาะ
มันบ่โล่ง
นี่ หญ้าตอนนี้ก็ให้น้าแตไปก่อนนะคะ
จะเผาซื้องัวกับใครแน่เนาะแต่
นี่
เอาหญ้าซะก่อน
หญ้าซุมพุ่นสิได้ทาหญ้า สิได้ทาหญ้าอันนั้นล่ะ สิเอาเฮ็ดพันธุ์ มันบ่เกิด
บ่
ปลูกรอบนั้นมันไม่เกิด สิได้
เอาอันนี้ไหมลูก
สิได้ทาหญ้าอันนั้น เอาไป เอาไว้เฮ็ดพันธุ์
เอาพันธุ์นรกบ่
พูนเพิ่นผู้ใจเย็นได้นี่ นั่งแล้วเด้
ทำงานใจเย็นๆ จังบ่เมื่อย ค่อยเฮ็ดค่อยไป
<laughs>
เออ แม่นอีหลีเด้ อันนี้บุ่มบั่มบุ่มบั่มมันเมื่อย
แม่น
เมื่อยแล้วนั่งโศกโลก
คือจังซี่ <laughs> ไปเอาหน่อไม้มาเมื่อย
เออ เมื่อยแล้วก็นั่งโศกโลกเนี่ย เอา
รถน้าแต รถไถน้าแตต้องต่อท้ายออกมาอีก ถ้าน้าแตปลูกหญ้าเนเปียเยอะๆ เพราะว่ามันจะยาว แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าน้าแตสิแก่ไปบ่ไกลปานใด สิขนไปบ่ไกล
โอ้ย มันขึ้นแต่บ่
ยายบ่เว้าก็ได้ดอกพี่น้อง ฟังนะใต้ผากก็พอแล้ว
ยายเมื่อยเด้เนาะ
โอ้ ปลูกมันแก้วคือสิคักเนาะ
บ่คักดอก มันหญ้าขึ้น มันเกิดขึ้นไวบ่แม่นหยังเด้ น่ะเสริมฮกกะหว่านปุ๋ย น่ะเสริมหว่านปุ๋ยแล้วก็ขายงัวให้น้าแต เม็ดปุ๋ยยังกากซากอยู่ไหม ตอนนั้นน่ะ ฝนบ่ทันตกแฮง
พอดีนะแต่ก็พอดีเป็นผลพอได้
เออ เพราะว่าต้องปลูกหญ้าสวนนั่นให้มันยาว
ตอนนี้เฮาต้องเชียร์ให้น้าตายอย่าฟ้าวซื้องัวเด้อ อย่าฟ้าวซื้องัวเด้อ
ยังบ่ทันซื้ออันนี้ดอก ต้องให้หญ้าสวนพุ่นยาวใกล้สิพอตัดพุ่นล่ะจังสิซื้อ แล้วก็ถ้าหญ้าสวนพุ่นยาวสิพอตัดแล้วก็จังไถสวนนี่ปลูกใหม่ เพราะว่ามันใกล้สิขึ้นโคนแล้ว
ไถปลูกใหม่บ่
ไถปลูกใหม่เบิดได้นี่ ที่สิให้น้าแตนี่ คือสิไถปลูกใหม่ให้มันเป็นระบบ เพราะว่าอันแต่กี้นั่นปลูกเป็นยอกเป็นแยกไว้น่ะนะ แล้วก็มันก็ขึ้นโคนด้วยนะนาแตเนี่ย ถ้าน้าเสริมไม่ไถกบ เนี่ยมันจะขึ้นโคนแล้วได้นี่
เออ ตัดมื้อนี้กะ มื้ออื่นบ่ได้ตัดก็ได้ หลาย
ได้ตัด เพราะว่างัวน่ะแต่เพิ่นหลาย
โอ้ งัวหลายเนาะ งัวแต่หลาย
แต่ถ้าเป็นของน้าเสริมนะ เอาไปเต็มรถไถหนึ่งจะอยู่ได้ 2 วัน เพราะวัวไม่เยอะ
อ๋อ ดี ขอบคุณที่
โอ้
ที่จากญี่ปุ่นส่งมาให้ด้วยนี่
เออ
ได้ใช้เลย
เออ
ได้ใช้เลย
เออ ดี ดี มันจับดี
มันจับหญ้าปับปับโลดเนาะ
ขอบคุณที่เพิ่นเอาถุงมือมาให้นาแต คือส่งเพิ่นที่อยากให้นาแตทุกข์เนาะ
บ่แล้ว
ให้นาแตทำงานเด้ ได้ถุงมือก็ต้องทำงาน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เพราะว่า แต่ก่อนนาแตก็ทุกข์นะ
บ่
เออ เอามือซื่อๆกวดอ่ะนะมันบ่ได้ถุงมือ
บ่ อ๋อ
เพิ่น
ตอนนั้นที่เราซื้อมามันง่ายดิ ขาดง่าย
มันขาด มัน แล้วก็อันนี้มันหนาเด้
อ๋อ
เอาซะนี่ละ เพราะว่าข่อยอันเมื่อยแล้ว
อ๋อ สนะ พ่อสนะ
เราจะมาเอาไม้มือ
เอาตัวนี้เอาบ่เบิดได้หั่นน่ะ
ฮะ
พุ่นน่ะ
โอ้
ลืมเห็นบ่ เห็นบ่
บักไหนมันคือตัดไว้หลายแท้
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตัดไว้ยังเอาบ่เบิดอยู่พ่อละว่าซั่น
มันคือตัดไว้หลายอย่าหามึงนี่
มีใครมาตัดไว้นี่บ่แม่
ผู้ใดมาลักตัดไว้อีกบ่
หากูเอ้ย
ค่ะ และเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เห็นไหมยาย นาน บ๊ายบายค่ะ